นะครับตอนนี้อุ้ยโอล่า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 เออโอล่าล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 านี่เดโอล่าไปโอล่าไปเออเออมามาดิมาเออสวยงามคนหล่อคนเท่ว่าเอ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วเดี๋ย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 วใช่ปะวะ
ใช่ปะเนี่ยใช่ปะใช่ปะ
ดูก่อน โอ้โหใช่ใช่ใช่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับแล้วขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนั่นก็คือเกมใหม่ครับอีกแล้วครับผม เจฮูฮูนะครับผมนะก็ก็ไปแล้วนะครับผมสับเกมใหม่ครับเจ้าเก่าจะเดิมเจ้าจำได้ในวันนี้เรามากันกับคุณฟ้ากันอีกแล้วเย่เย่
เย้วันนี้ตื่นแล้ว
เย่ ตื่นแล้ว
วันนี้ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วนะครับผมนะก็อะไรที่โอ้โหห่างหายกันไปนานสำหรับ challenge นะครับวันนี้เราก็กลับมากับ Minecraft Challenge กันอีกแล้วแต่ในวันนี้โอ้โหเห็นผลแบบนี้แน่นอนครับผมว่าเรามากันใน mod One Piece นั่นเองเอ้ยผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะได้ไปดูกันแล้วเลยเนอะอ่ะซึ่งวันนี้นะครับ challenge ของเราง่ายๆนะครับผมนะก็คือเราจะให้กินผลแล้วมาตบกันอ่ะไม่ใช่นะครับอันนั้นเคยเคยทำไปแล้วเนอะไปไปย้อนดูเอานะ
เล่นกงล้อก็ได้หรือเปล่า
เออไปดูไปดูกงล้อเอาแล้วกันนะครับเราจะทำการการหนีน้ำท่วมกันนั่นเองเออแน่นอนนะครับผมนะว่าใครๆก็รู้นะว่าถ้าเกิดว่าเรากินผลปีศาจเข้าไปเนี่ยเราก็จะโดนหนามไม่ได้นั่นเองนะครับเออคือแบบอะไรก็ไม่รู้นะเป็น
แล้วแล้วอาบแล้วอาบน้ำยังไงอ่ะ
เออนั่นสิคือแบบเป็นโจรสลัดที่โดนน้ำไม่ได้นะครับเอองั้นอย่าเกิดมาเป็นโจรสลัดเลยนะไปเป็นอย่างอื่นดีกว่านะครับไม่มีอะไรมากก็ตามนั้นแหละอย่าโดนน้ำก็พอตอนนี้ผมตั้งไว้ว่าทุกๆสิบวินะครับน้ำจะขึ้นหนึ่งระดับนะครับก็โอเคคุณพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เออพร้อมแล้วไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเจ็บคอนะไปถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปกันเลย อ่ะโอเคผมมาเอาใหม่ครับผมอาจจะแปลกตานิดหนึ่งนะครับแต่มันตกใจนะก็คือเราเปลี่ยนโลกนั่นเองนะครับเออคือเมื่อกี้ผิดพลาดเกิดข้อผิดพลาด
เออเราเปลี่ยนโลก เราเรามา New World
เออวัน new world ไงนะย้ายเกาะเออเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับอ่ะโอเคมางั้นเอางี้พร้อมยังโอเคถ้าพร้อมแล้วก็
อ่า
มาอ่ะโอเคผมมาโอเคตอนนี้เริ่มแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะนี่เรามาดู ability ของเรากันก่อนดีกว่ามีอะไรเนี่ยมีบอลลูนโอเคเอามาให้หมดเอามาให้หมดเลยนะมีบอลลูนมีเกียร์มีอะไรบ้างไม่รู้เอามาให้หมดแล้วกันนะโอเคของผมเป็นโกมูโกมูแล้วคุณล่ะคุณผลอะไรคุณเป็นผลอะไร
เอ้คนน้ำแข็งอ่ะ
ผลน้ำแข็งก็ก็ได้อยู่แหละนะไหนดูดิอันนี้โอ้โหมีตอนพองตัวนี่พองตัวเออ ชอบมากเลยการพองตัวอุ้ยคุณนี่ผมเจอลูฟี่
ลูฟี่
เออลูฟี่เนี่ยมาดิมาดิมาดูดิ
ผมหมวกฟางเหรอ
เออหมวกฟางไงโคตรเท่นะฮะแต่ก็อย่างที่บอกอะนะโจรสลัดอะไรแบบว่ายน้ำไม่ได้นะตอนนี้ขึ้นมาสามสิบห้าแล้วนะครับสามสิบห้าแล้วผมขอดูก่อนมันมีอันไหนท่านี้ผมพุ่งได้ป่ะอันนี้อะไรอะมันยืดโอ้มันยืดอย่างเดียวว่า rocket นี่โอ้ผมมี rocket อยู่โอเคพุ่งได้นะครับนี่เป็นแก๊ง rocket ไงแก๊ง rocket ไปตอนนี้สี่สิบแล้วสี่สิบแล้วยังไงโอ้โหผมต้องทำที่ตัดไม้แล้วมั้งเนี่ยที่ตัดไม้ที่ตัดไม้ตัดไม้เอ้าคุณทีพีมาเฉย
ระยะจีพี
ดี ที่ขุดหินดีกว่ารีบขุดหินก่อนแล้วกันนะขุดหินขุดหินซอมบี้ด้วย
มามา
โอเคมาเฮ้ยซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอพองผมพองสู้ผมพองผมแล้วผมต่อยนี่ยืดนี่ยืดยืดผมต่อยโอ้โอ้เดี๋ยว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 เออมามามาอันนี้อะไรอ่ะตอนอุ้ยโอล่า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 เออโอล่าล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 านี่เดโอล่าไปโอล่าไปเออเออมามาดิมาเออสวยงามแม่โคตรเทพคนหล่อโคตรเทพเฮ้ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วเดี๋ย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 วใช่ปะวะ
ฟองสู้ ใช่น้ำ ใช่ปะเนี่ยใช่ปะใช่ปะ
ดูก่อน โอ้โหใช่ใช่ใช่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วพี่พี่มันมาแล้วมาแล้วเดี๋ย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 วรีบไปรีบไปรีบไปก่อนรีบไปก่อนห้ามไม่ท่วมไปนะห้ามไม่ท่วมไปนะหาทางขึ้นก่อนหาทางขึ้นก่อนโอ้ยเดี๋ยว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 อีกเออเดี๋ยว เดี๋ยวไปขึ้นขึ้นก่อนเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเอาไว้ที่จบไปแล้วเอาคุณฟ้าจบแล้วสวัสดีผมยังไง
แล้ว
ไงเดี๋ยวไม่ไม่ผมไม่ยอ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 มฮึบฮึบเอ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
เอ้ยจบเร็วจังเลย
ชีวิตเรามันน่าอนาถแต่ปะ
จบเร็วจังเลย
อนาถมาก อ่ะโอเคผมมาต่อกันที่รอบที่สองครับผมเมื่อกี้รอบเมื่อกี้ผมก็ชนะไปนะครับเออแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ชนะขาดนะก็พอๆกัน <laughs> คือมันใกล้กันมากนะงั้นมาอีกรอบหนึ่งรอบนี้ตัดสินแล้วดีกว่าอ่าโอเคมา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 พร้อมยังพร้อมยังอ่ะคุณคุณพร้อมยังครับพร้อมยังพร้อมยัง
อืม พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับมา
อ่าพร้อมแล้วโอเคถ้าพร้อมแล้วก็สามสองหนึ่งไปเลยโอเคจากนี้มาแล้วนะครับผมเริ่มแล้วนะโอเคเซิร์ฟเวอร์แล้วฮึบนี่ไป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 จังหวะนี้นี่ไปครับผมตัดไม้ตัดไม้ตอนนี้นะครับผมเปลี่ยนเวลานะครับอ่าตอนนี้มันจะขึ้นช้าลงนะจะขึ้นทุกๆห้าวินะครับผมเออทุกๆห้าวิมันจะขึ้นหนึ่ง
เฮ้ย
layer นะก็ให้มันนานๆหน่อยเถอะแล้วก็รู้อยู่นะครับว่าเราจมน้ำไม่ได้นะ โอเคไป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 ขอเก็บของก่อนเลยนะรอบนี้ทึบโอเคสวยงามแต่วันนี้ได้มาแล้วครับผมได้ spruce มาทำกล่อง craft ครับทำกล่อง craft ของครับแล้วก็ craft ของเป็นไงบ้างครับทำไมคุณเงียบเลยเนี่ยตึงเลยตึงเลยเมื่อกี้
ตึงอยู่ตึงอยู่
ตึงเลยมาเจอเมื่อกี้ไปโคตรตึงนะ
ตายเร็วเกิน
<laughs> ไวเกินนะครับโอเคเรียบร้อยได้แล้วอุปกรณ์แค่นี้พอไหมพอแหละเอาเอาหินมาด้วยเอาที่ขุดหินมาด้วยแล้วกันตอนนี้มาที่ วาย สิบสอง แล้วนะครับโคตรไวโคตรไวไวจัดไวจัดโอเคไปไปผมทำที่ขุดทำทำอาวุธก่อนทำอาวุธเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วนะอันดับนี้จังหวะนี้ไม่รออะไรแล้วครับผมไปครับตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ let's go let's go ฮึบโอเคตอนนี้สิบหกแล้วนะสิบหกแล้วสิบหกแล้ว กลายเป็นว่าการที่เรามาเล่นใน mod นี้เนี่ยคือเป็นอุปสรรคให้เรามากกว่าเดิมอีกนะขึ้นขึ้นขึ้น up ไป up ไปนี่อะไรเนี่ยอันนี้เดียวก่อนไหม ปุ๊บไม่รู้แหละไปไปเอามาให้หมดมาเอามาให้หมดเอามาให้หมดเอาหมดจังหวะนี้เดี๋ยวนะต้นไม้สูงใช่ไหมขอใช้ดึไหนๆก็มาแล้วไหนก็มาในวันพีละขอใช้พลังหน่อยแล้วกันโอเคดึงดึง ดึงดิดึง
นึกว่าสไปเดอร์แมน
เออ หุ่นใหญ่หุ่นใหญ่นะเป็นสไปเดอร์แมนไงโอเคไปต่อเอ้าผิดเครื่องมืออีกตอนนี้ตอนนี้ยังไงนี่ไงโอ้โหผมพองพองทำไมพองทำไมไม่ได้ต้องการไม่ต้องการตอนนี้ยี่สิบสี่แล้วโอเคยาวมายาวมาเรื่อยๆยาวมาเรื่อยๆเราอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเราอยู่ตั้งหกสิบเก้าเนี่ยใช่ไหมหกสิบแปด
เครื่องมือด้วย ยี่สิบสี่
หกสิบกว่าๆเนี่ยตั้งนานนะครับเอออยู่สูงเหมือนกันนะไม่นานไม่นานก็เกินพอมีอะไรบ้างมีอะไรต้องกอบโกยกอบโกยได้กอบโกยก่อนไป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 โอเคปึ๊บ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 โอเคปึ๊บโอ้ยอันนี้ป่ะผมรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยเวลามันหาของนานไปเปล่าวะเออเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องเพิ่มความท้าทายหน่อยอย่างเช่นนี่เพิ่มความท้าทายหน่อยมามามาหนึ่งคืนแล้วกันนะเออตอนเช้ามันแบบง่ายไป easy ไปนะเออตอนนี้วายสามสิบสามครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้น้ำมาครึ่งทางแล้วเดี๋ยวดูซิกลางคืนแบบนี้จะมี monster เกิดหรือเปล่ามีเกิดไหมมีเกิดไหมดูซิเกิดไหมเกิดไหมเกิดโอ้นี่ไงมามาได้มาใช่ไหมงั้นเจอนี่หน่อยเจอนี่หน่อยนี่โอเคโดนโอล่าไปโอล่าอ่ะผิดผิดด้านโอล่าโอล่าดีโอล่าโอล่าโอล่าเออเออโดนไปมาดิไหนดูดิคุณน่ะคุณจะมีอะไรโชว์คุณมีอะไรโชว์นี่ผมโดดไปหาคุณ
มาเฉยมาดี ไม่โชว์ครับไม่โชว์ไม่โชว์
ไม่โชว์ ไม่โชว์ด้วยโอเคนี่
เน้นหาบล็อกครับเน้นหาบล็อก
อือหืองั้นหาบล็อกขออนุญาต ที พี ขออนุญาต ที พี นี่มานี่นี่อุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่
ยังไม่เข้าหรอก ยังไม่เข้าหรอก
นี่ นี่นี่ตีไม่เข้าตีไม่เข้าไม่เป็นไรผมยืนบังยืนบล็อกยืนบล็อกไงสนใจเลยโอเคโอเค
เอ อใจ
โอเคโอเคไม่สนใจไม่สนใจอ่ะไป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 เราทำงานต่อดีกว่าตอนนี้สี่สิบสามแล้วอ่าเว้ยสี่สิบสามแล้วครับผมมาไปไปไปรอบนี้รอบนี้อ่ะจริงก็ไวเหมือนกันนะดูเหมือนแบบสั้นๆแต่ไวมากนะครับโอเคเดี๋ยวนะผมไปตัดไม้ก่อนดีกว่าอย่างอื่นไม่มุ่งนะมุ่งแต่ตัดไม้ มุ่งแต่ตัดไม้ไอ้พวกนี้แม่งเอ้ยพวกพวกสเกลโอ้ยโอ้ยสเกลสเกลยาสเกลยาฉันไม่อยากทำไงนี่โอล่าไปนี่แน่เออยังไม่อยากทำไงไม่อยากทำไงไม่อยากทำนายเลยเขียนนี่อะไรอ่ะถ้าถ้าสุดท้ายท่าอะไรวะอะไรวะ
พองพองสู้เหรอ
งง พองพองสู้อุ้ยอุ้ยมีใครทำไมมันระเบิดทำไมระเบิด นี่โอเคตอนนี้มาห้าสิบห้าแล้วเดี๋ยวมัวแต่เล่นผมมัวแต่เล่นมัวแต่เล่นขอขอนัวบล็อกหน่อยละกันมาขอนัวหน่อยละกันนี่มามาเลยมานี่โดนยืดโดนยืดโอ้ยระเบิด creeper อือหือ creeper เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายแต่อย่านุขอเป็นแม่นาคหน่อยเป็นแม่นาคนี่มือยาวมือยาวไงแล้วมือยาวจมน้ำไปซะแกน่ะจมน้ำไปซะจมน้ำไปโอ้โห แม่งรอบละหนึ่ง damage นะขอถามจริงเหอะให้ให้ใครตีครับพี่นะเด็กอนุบาลแถวบ้านผมยังตีแรงกว่าเลยโอเคไปไปอุ้ยเฮ้ย monster ขัดขวางอ่ะเฮ้ยโอเคเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน creeper creeper อย่าพึ่ง creeper อย่าพึ่งตอนนี้หกสิบสองแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหกสองแล้วยังไงมายังมายังเริ่มมาแล้วหรือเปล่าเริ่มมาแล้วหรือเปล่าเริ่มมาป่ะเริ่มนี้ป่ะ
มาหรือยังมาหรือยัง
เอ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้เดี๋ยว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 โอเคเจ้านี้เจ้านี้แล้วผมดึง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 
มาแล้วมาแล้ว
ผมดึง เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วผมดึงผมดึงดึงโอ้ย แย่แล้วติดเกาะแม่งเอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่ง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 ใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อนเราคุยกันได้เราคุยกันได้ไอ้นี่ก็ยิงยังเลยยิงยังเลยยิงเลยเออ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 โอเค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 ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับผมตอนนี้โอ้โห
เอายังไงยังไง
<laughs> คุณป้า ไอคนนั้นก็ชิวเลยเดี๋ยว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 
เอ้ยชิวๆอ่ะอืมชิวๆอ่ะอืมทำไมหรอ
ชิวเลยชิวเลยเดี๋ยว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 แย่งเอ้ยผมพุ่งไปได้ไหมเนี่ยพุ่งไปได้ไหมปึ๊บโอ้โหพุ่งไปไม่ได้อ่ะ ไกลเกินนะครับโอเค เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้หนุ่มเดี๋ยวก่อนโอ้โหนี่ก็พุ่งมาพุ่งมาเร็วเกิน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 ใจเย็นเย็นใจเย็นโอ้โห item ตอนนี้แหลกมากไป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 แล้วตอนนี้ต่อหุยบล็อกผมจะหมดแล้วบล็อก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 ผมจะหมดไม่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 ก่อนเดี๋ยวก่อนช้าก่อนช้าก่อนไม่ฟ้าคุณฟ้าอย่าเพิ่งทิ้งผมไปอย่าเพิ่งทิ้งผมไปอย่าเพิ่งทิ้งไปเออ
นี่ไงขึ้นมาดี
เออ
ขึ้นมาดี
เออเออมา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 ดิมาดิเออไม่ยอมไม่ไม่ยอม
เออ
ทั้งโลกมีแต่นี่แล้วนี่แน่จริงคุณมาหาผมดิมาหาผมดิเออมันตอบมาหาผมดิกาแน่จริงก็ออกมาเอาไม่ไปด้วย
ไม่ไป ไม่ไปไปทำไม
ไปด้วยเออเอาสินี่
บ้ามายังบ้ามายังบ้ามายัง
ฮึบนี่ ยังยังยังไม่หมดไม่หมดมาดิมาไม่หมดเว้ยไม่หมดเว้ยเออมาดิมาดิยากยากจะเล่นผมมายากมาเถอะมาเถอะไม่กลัวโอเคโอ้โห
บ้ามายัง
นี่เราจะต่อสูงไป สูงไปไหนไปเนี่ยน้ำน้ำตามมาไม่ทันนะนี่มีการบล็อกหัวมามีการบล็อกหัวบล็อกหัวบล็อกหัวโอ้โหจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหก็ผิดโอ้ยเกือบ ยังได้อยู่ยังได้อยู่แค่นี้ชิวๆถือว่าชิวถือว่าชิวเอ้ย หมาจะมาตีเหรอตีเหรอลงไปลงไปเออควักควักหมดควักหมด นี่ เอ้ยมานี่โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยผลใส่กันมันตีกันไม่ได้นะตีกันมาได้ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ยไอ้นี่ก็ไปไกลไปไกลเลยเหรอเกือบตกเกือบตกเกือบตกโอเคเฮ้ยเฮ้ยไม่งเอ้ยคือตกบ่อยเกินนะครับเออขมุนเป็นไงบ้างฮัลโหลสบายดีไหมมีหอกด้วยอ่ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันโดนได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โห โอ้โหคืนได้นะ
อ่ะก็มาดีก็มาดีก็มาด
อืมีอืมได้ได้ได้
มันจบแล้วนะขึ้นใครที่สูงกว่า
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอ้ยอืมแม่งไม่ถึงว่ะ เออโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ปล่อยหลายอันด้วยเหรอวะไม่ปล่อยหลายอันด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไม่ไป เออ เอ้ย อ่ะ โอเคอ่ะยอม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  แหมยิงไม่โดนจริงๆเว้ยโอเคผมแพ้ก็แพ้นะครับแหมจริงๆเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านี้ผมไม่รู้มันคือท่าอะไรอะ เออใครรู้ก็
มันต้องมันต้องก่อบล็อกข้างหลังเปล่ามันต้องแบบไปต้องแบบกดข้างหลังด้วยเปล่าเพราะมันอยู่เอายกมือข้างหลังอะ
ผมไม่แน่ใจนะถ้าเกิดใครรู้ก็สามารถเออบอกบอกได้นะแต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายผมก็แพ้อยู่ดีนะเออบอกไม่บอกก็แพ้อยู่ดี
เออมันจบแล้ว มันจบแล้วนาวิน
แต่คุณโกงไงคุณกินดันกินผลที่แบบผมโจมตีคุณไม่ได้ไงเนี่ยเออ
จบ จบ จบมันจบแล้วนาคินใครที่ลงมา
ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะก็อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเอ่อเซิร์ฟเวอร์ในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะก็หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบกันนะครับถึงจะชอบใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม bye จ้าบ๊ายบาย
อืม